สวัสดีครับวันนี้ผม ออกปั่นจักรยานรอบเล็กๆนะครับออกจากบ้านผ่านซอยลุงเทิม มายังผ่านร้านป้านะครับแล้วก็เข้า ถนนรอบเลียบริมอ่างเก็บน้ำผ่านมายังลานจอดรถ นะครับแล้วก็มาทางประตู4วันนี้ฝน ฟ้าหยุดมา ได้สัก2วันแล้วนะครับวันนี้มีแดดจัดหน้าปั่นแต่สิ่งที่
ว่าในรถยนต์เลยนะจักรยานมันเอาไม่อยู่
เป็นปัญหาอยู่ตรงนี้ก็คือจุดนี้แหละครับ นะครับหน้าประตู4ทางแยกขึ้นเนิน ไปทาง ขึ้นวัดเขาฉลากตอนนี้ทางกำลังก่อสร้างนะครับเป็นหลุมมีน้ำขัง นะครับปั่นจักรยานมาก็ต้องหลบ นะหลบรถด้วยแล้วก็ทางที่เป็นหลุมๆนั่นมันไม่ได้เรียบเลยนะครับมีน้ำขังส่วนซีกขวานั่นก็จะมี การเทคอนกรีตไปแล้วซีกหนึ่ง นะครับดิน ซีกซ้ายนี่ที่แฉะๆนี่เป็นโคลนเลยเป็นเลนเนี่ยนะรถที่วิ่งต้องลากจึกฉักจึกฉักจึกฉักเลยแต่ว่าเราปั่นเสือภูเขานี่ก็ดีอย่างหนึ่งเหมาะเลยนะเหมาะสำหรับปั่นเสือภูเขาเลยตรงนี้ นะครับแต่สำหรับ
ใช้จักรยานได้คุ้มเลย
รถที่สัญจรไปมานี่ผ่านจุดนี้แล้วกลับไปต้องล้างทุกคันเลยดูแล้วแต่ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับสักคงไม่ถึง เดือนแล้วครับตรงนี้ก็จะเสร็จแล้วเพราะซีกขวาเขาเทคอนกรีตไปแล้ว ว่าเดี๋ยวผมขึ้นไปตรงนี้ก็จะมาถึงจุด
ออกมาแล้วติดเลยเนี่ย ติดเลย
ทางขึ้น วัดเขาฉลากทางขึ้นเขาฉลากนะแล้วก็ผมจะเลี้ยวซ้ายผ่านสุสานกลับไปบ้านนะครับ ก็ ระยะทางก็ประมาณ10กิโลนะครับจากบ้านแล้ววนมาแล้วก็กลับไปที่บ้านเนี่ย10กิโลพอดีเป๊ะเลยนะวันนี้ปั่นรอบเบาๆนะเล็กๆนะไม่ไปไกล
เข้าไปได้ยังไง
นะเนื่องจากเกรงว่าจะมีฝนอีกนะก็เลยปั่นแค่นี้แหละนะใช้10 กิโลนะจุดนี้ก็นะ
ยอดแล้วตรงนี้ ยอดแล้วได้ฟิวจังเลย โอ้ยได้ฟิวจังเลย
ดินเริ่มแห้งนิดนึงนะถนนเริ่มแห้งนิดหนึ่งด้านขวาจะสังเกตเห็นได้ว่ามีคอนกรีตถนนคอนกรีตเทแล้ว
ถนนโคตรแฉะเลย ใครจะมาเส้นนี้ไม่ต้องมาหรอกจะให้ดี
นะผ่าน อู่จอดรถอู่ซ่อมรถใหญ่ก่อนที่จะถึงเนิน เข้าไปยังสุสาน
ได้ฟิวเลย
นะก็มี
โอ้ยใครมาเส้นนี้จบข่าวเลย
ใช้ถัง 200ลิตรแบ่งเป็นเส้นทางเพราะฉะนั้นท่านที่มีธุระจะผ่านไปเส้นนี้ก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ ถ้าไม่จำเป็นก็ให้ใช้เส้นทางอื่น ก็จะสะดวกกว่าโดยเฉพาะยิ่ง นะรถที่มานี่จะติดโคลนเละไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปยังเชิงเขาฉลากแล้วก็จะเลี้ยวซ้าย วนผ่านสุสานกลับไปบ้านยัง หมู่บ้านห้วยยายพรม นะครับตรงนี้
โอ้
หน้าประตูทางขึ้น
สุดยอดเลย
นะครับก็จะมีรถมาจอดอยู่ประปรายวันนี้มีคนมาขึ้นเขา ก็ไม่มากนะครับมองเห็นรถไม่กี่คัน นะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก7 โมงเศษๆครับนะเดี๋ยวผมจอดรถตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมก็จะปั่นกลับบ้านแล้วครับ นะครับก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา คุยกับ ท่านผู้ชมครับ ก็ โอกาสหน้าก็คงจะนำคลิปมาให้ท่านดูกันใหม่อีกนะครับก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ